ภารกิจในการนำวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้ได้คุณภาพ และได้รับการรับรองมาตรฐานผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการ บี ทู พี โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP โครงการคลินิกเทคโนโลยี โครงการ ยู พี ไอ และโครงการส่งเสริมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่พัฒนาสังคมและชุมชน โครงการที่เป็นของอยู่ในโครงการและโครงการที่อยู่ในเครือข่ายขององค์ความรู้ เค บี โอ นะครับ จัง จังหวัดนะครับ ถือว่าเรียกว่าเป็น knowledge based OTOP นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ
วันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ยมีเป้าหมายที่จะพัฒนานะคะแล้วก็นำเอาองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมบนพื้นฐานนะคะของอย่างที่บอกค่ะการพัฒนาของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะเพื่อยกระดับสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมและความยั่งยืนนะคะ อย่างที่ในวิดีโอได้เห็นเมื่อสักครู่นะคะ Innovation and Sustainable University นะคะเราก็มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานวิจัยปรับแปลงถ่ายทอดแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของสังคม โดยก็เราก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานหลักก็คือหน่วยงานที่ชื่อว่าเทคโนธานีเนี่ยทำหน้าที่ที่จะช่วยสนับสนุนนะคะเป็นถือว่าเป็นแกนกลางในการที่จะช่วยรวบรวมองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยแล้วก็แมทชิ่งเพื่อนำไปช่วยชุมชนสังคมนะคะ
เราได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งเป็น สถาบันอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการที่จะช่วยนำสินค้าซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรสินค้าเกษตรแปรรูปมาจำหน่ายผ่านช่องทางของไปรษณีย์ไทยทั้งสองช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะที่ Thailand Postmart หรือว่าจะเป็นออฟไลน์นะที่ทำการไปรษณีย์นะคะซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สาขานะคะ ซึ่งไปรษณีย์ไทยก็พร้อมที่จะเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรธานีนะคะที่เราได้เห็นความสำคัญเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปชมนิทรรศการมาก็ได้เห็นว่ามีการนำเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนะคะมาพัฒนาสินค้านะคะของโครงการแล้วก็สินค้าชุมชนของจังหวัดนะคะให้เกิดเป็นมูลค่าเพิ่มถือเป็นการช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี เกษตรและกลุ่มเกษตรกร